ไหนพระมึงอะ
ก็พระแสงนั่นไงเรา ยาวเป็นวาเลยไม่เห็นแก
ทำฟันเสมือนเนี่ย
ฟันกูกับฟันศรรามใครเหยินวะกันวะ
ไปดูเลย
ในปากห้อยไหม
โอ้โหเราไม่ห้อยเลย
ไม่อะ <laughs> ไปเลย
เฮ้ยไอ้ชอบไปไหนวะ
ฮะ
เดี๋ยวให้ชอบมาแกล้งชอบมา
กูเกลียดหน้ามึง
เดี๋ยวให้ชอบมาแกล้งชอบบ้าง
แกงชอบแม่งเลย
ไอ้ชอบเป็นปลอมเป็นผู้หญิงใช่ป่ะเดี๋ยวเข้าไปเนี่ย
เป็นพระเอกอ่ะ
ให้ไปเอาพระ
เป็นพระเอกเป็นพระเอกเฮ้ยชอบเว้ยไปเอาพระเว้ยได้เว้ยได้เว้ย
เออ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 
เออได้เลยได้เลย
เอออ้าว
โอ้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แกสองคนเนี่ยนะฉันต้องทำงานนี้ไม่สำเร็จไอตอนที่เฮ้ยแกเนี่ย ที่เข้าไปในพ่อปู่มินทาน่ะสุดยอดเลยว่ะเพื่อนแกก็เหมือนกัน ดูดีมากเลย แล้วทำไมไม่เปลี่ยนชุดกันอีกอะ
มึงเล่นลิเกเคยรอใครบ้างไหมเนี่ย ฮะ
รออะไร
มึงเปลี่ยนชุดไม่ปรึกษาพวกกูเลย
เอาจะไปรู้เหรอก็เห็นแกพาพ่อปู่มินทาไปที่อุทยานหลวงฉันก็เลยไปเปลี่ยนชุดไง
เอามาคุยไหม
เฮ้ยขอบใจมากกับเพื่อนกัน
โอ้ กูนึกมึงยังแต่งผู้หญิงอยู่กูจะให้มึงไปเอาพระซะหน่อย
พระองค์แจกพระเหรอ
พระ
พระอะไรวะ
อะไรไม่รู้เกตยาวเป็นวาเลย
เฮ้ยตอนนี้ยังทันป่ะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องขยันแล้ว พอจะได้แล้วเอาเชียร์เปลี่ยนชุดเชียร์ไม่ต้องเลย
นะขอบใจมากขอบใจมาก เอ็งสองคนเป็นเพื่อนรักของฉันจริงๆเลยถ้าไม่ได้เอ็งสอง <laughs> ไม่ต้องผมร้านไหนมาเนี่ย
ไปเที่ยวไซนิก้าผับรอดออกมาคนเดียว
หัวไม่
ไม่น่ารอด
เอา